สวัสดีค่ะวันนี้นะคะโย Makii Idol นะคะวันนี้นะคะจะมาแนะนำครีมของ MakiiMiracle ให้รู้จักกันค่ะหลายๆคนสงสัยว่า Maki เนี่ยมีกี่ชุดกันนะนะคะเวลาจะซื้อก็ไม่รู้ว่าจะซื้อชุดไหนดีให้มันเหมาะกับสภาพผิวหน้าของเรานะคะโยขอเริ่มด้วยชุดแรกคือชุด Full Set นะคะชุดนี้จะประกอบด้วยครีมทั้งหมดของ MakiiMiracle ของเราเลยนะคะแก้ปัญหาผิวหน้าทุกปัญหาที่คุณมีได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยชุดถัดมาคือชุด Super Bright Set ชุดนี้เป็นชุดที่ฮิตจริงๆของมากกี้เลยนะคะช่วยเรื่องสิวจุดด่างดำที่เกิดจากสิวหน้ามันนะคะสาวๆหลายๆคนที่มีปัญหานี้เอาอยู่ค่ะต่อมาชุด Alpha White นะคะชุดนี้เริ่มเหมาะกับคนที่เริ่มมีอายุขึ้นมาหน่อยนะคะช่วยเรื่องฝ้ากระหน้าหมองคล้ำนะคะชุดนี้ก็ช่วยได้จริงๆค่ะ ชุดต่อมานะคะเป็นชุดทดลองนะคะชุดนี้ราคา300 บาทนะคะชุดนี้เนี่ยมีครีมทุกตัวของมากกี้เหมือนชุดใหญ่เลยนะคะแต่มีขนาดที่เล็กลงเท่านั้นนะคะชุดนี้เนี่ยช่วยให้ลูกค้าสามารถตัดสินใจง่ายขึ้นในการจะใช้ชุดถัดๆไปของมากกี้นะคะถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาและก็สามารถช่วยให้เราตัดสินใจง่ายขึ้นด้วยค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะโยก็แนะนำแต่ละชุดของมากกี้ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะสำหรับเพื่อนคนไหนที่สนใจนะคะว่าจะรับชุดไหนก็สามารถแวะมาที่ร้านได้นะคะร้านอยู่ใกล้ๆกับเจ๊เล้งดอนเมืองตรงวิภาวดีรังสิต 72 นะคะหรือไม่สะดวกเข้ามาที่ร้านก็สามารถสั่งโยได้ทาง LINE นะคะหรือว่าโทรเข้ามาสั่งโยหรือว่าทาง inbox ในเพจได้ทุกช่องทางเลยนะคะ MakiiYoko ยินดีให้คำแนะนำและก็ยินดีบริการนะคะไว้คลิปหน้านะคะโยจะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับครีมแต่ละตัวของมากกี้ให้ได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ